สวัสดีครับ pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านแล้วครับ มาหว่านข้าว ตอนนี้ก็น้ำหลายครับอยู่นา ก็สิปั่นไว้แล้วก็จั่งสิหว่านครับ เพราะว่าน้ำมันหลายครับ บ่ได้หว่านแห้งเลย หว่านใส่น้ำ ตอนนี้ก็ให้หลานไถอยู่ครับ แล้วถ้าหว่านข้าวครับตอนนี้ ครับ ครับ ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นปลูกหญ้าไว้ให้งัวครับ พู้นนั่นเทิงๆ ครับ ไฮ่เทิงๆ ฟากป่ายูคานี่ก็ปลูกหญ้าไว้ให้งัวครับ อันนี้ครับทุ่งนา มีแต่น้ำเต็มไปเบิดเลย ครับ พู้นฮอดป่าคลองน้ำครับ น้ำเต็มเลย ก็สิได้หว่านใส่น้ำไว้ครับ เหมือนหว่านกล้านี่ครับ ไฮ่นี่ก็สิได้ไถไปหว่านข้าวครับ หญ้าหลายๆ ครับ ตอนนี้ก็ให้หลานไถให้ครับ ไถบ่ค่อยเข้าครับ หญ้าหลาย มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย หญ้าหวายครับ มันเป็นนา นาบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ มันก็เลยไถยากจักหน่อย หญ้าเลยสิหลาย หญ้าหนาครับ ถอยบ่อยากเข้าเลย ไถบ่เข้าก็ถอยมาเกาะเอาใหม่ครับ หญ้ามันหนาครับ ฮากหลายครับ ถอยมาเอา เกาะเอาอีกรอบหนึ่ง แต่กี้ก็ไถบ่ได้ครับ ฝนมันบ่ตก อันนี้ฝนตกจั่งไถได้ หญ้าหลายครับ งานนาก็แคบครับ ไถยากๆ เลี้ยวยาก แคบครับ ไฮ่นาแคบ เฮ็ดยาก <laughs> เก็บมุมก็เก็บแบบยากๆ ครับ ไถเสร็จแล้วก็เอาผานเกาะกลับคืนครับ มันจะได้บ่สูง ก็ยากอีกแบบนึงครับ เพราะไฮ่มันยาก แทบสิเลี้ยวบ่ได้ครับ แต่ก็พยายามเฮ็ดเอาครับ ของเจ้าของครับ เฮ็ดให้ดีที่สุดอะครับ ครับการเก็บมุมก็สิประมาณนี้ครับ เพราะว่า มันยับรถไถยากครับ แคบ แค่ช่วงรถไถเดียวครับ ช่วงโตรถไถครับเฮ็ดแบบยากๆครับ แต่ว่าก็ประมาณนี้ครับ การเก็บมุม แคบหลาย ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ประมาณนี้ ก็บ่ได้จงไว้หลายครับก็พอดีครับ งานนา พอดีกับมุมพอดี อันนี้ซูมเอาครับ ซูมเอามันเลยภาพไหวครับ อันนี้ฝั่งนี้สูงคู่กันแท้ก็ไถปิ้นกลับคืนครับ มันสูงก็ไถปิ้นลงมาอีกมันหายสูงครับ ส่วนคู่กันแท้ ส่วนออก ครับตอนนี้ก็ปั่นแล้วครับ ไถเรียบร้อยก็ปั่นครับบัดนี้ ปั่นใส่ตมเลยครับ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้หว่าน ปั่นได้ไฮ่แรกครับ มัวแต่ไถอยู่ อันนี้ก็พอจะปั่นครับ ปั่นแล้วก็ไล่ดินนำครับ ไล่ดินให้มันเสมอกัน ยากอยู่ครับเพราะว่านาลอกใหม่ ย่านดินย่านรถมันจมนะ ฟังทั้งแดนทั้งพูนข้างหน้าครับ นาลอกครับก็บ่ค่อยกล้าลงปานใด อันนี้กำลังไล่ดินครับ ปั่นไล่ดิน ให้มันเสมอกันครับ ถ้าว่าบ่มีน้ำก็บ่รู้จักว่าหม้องใดมันสูงมันต่ำครับ ก็เอาน้ำจงน้ำไว้ก่อนครับ ปั่นเสร็จแล้วก็ไล่ไปก็เอาน้ำออก แล้วก็จั่งมาหว่านข้าวครับ ครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงครับ เอางัวเข้าคอก อันนี้งัวน้อยครับ ครับ อันนี้ปาหญ้า หว่านหญ้าให้งัวครับ เกมแล้วครับ <laughs> แล่นมาลุกบุบเลย บ่มีลม บ่มีไอ้หลุมนะครับ แต่ว่าแล่นมาแล้วจมเลย อันนี้กำลังจะดึงนะครับ กำลังมัด บ่กล้าดิ้นครับ เพราะว่าดิ้น ลองดิ้นเท่านั้นจมเลย ก็เลยเอิ้นเพิ่นมา เพิ่นมาดึงให้ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนครับ เพราะว่ามันโดนแล้ว จั่งพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบก่อนครับ สวัสดีครับ